ครั้งแรกที่หนูได้เจอประสบการณ์นี้ ก็คือตอนที่ครอบครัวของหนู ตัดสินใจที่จะเปิดร้านขายของชำแบบให้เซ็นได้บ้างกับพวกคนงานก่อสร้างที่มาตั้งแคมป์ใกล้ๆค่ะ แน่นอนว่างานของที่นี่อย่างน้อยก็ตามสัญญาค่ะ 3 ปี 4 ปีก็ว่าไป ดังนั้นแล้วในระหว่างที่หนูเรียนจบและว่างงานพอดี แม่หนูเลยอยากให้หนูทำอะไรบ้าง มากกว่าอยู่เฉยๆ อยู่บ้านนอนไปวันๆ สุดท้ายเลย หนูก็ต้องมาเป็นเจ๊ขายของในร้านขายของชำ ทุกอย่างชีวิตก็ดูเหมือนปกติดีนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เจอคนงานก่อสร้างที่ทำให้หนูรู้สึกว่า เจอรักแรกพบแบบนี้เลย ตั้งแต่ครั้งแรก เรียกได้ว่าทั้งหน้าตา รูปร่าง หุ่น กำยำ เป็นชายตัวสูง ผิวคล้ำแดด กรามแน่นๆ จากการทำงานก่อสร้าง เห็นแล้วตรงสเปคหนูเลยค่ะ เขาชื่อว่าไม้ เขาเป็นหนุ่มก่อสร้าง จากแคมป์คนงานนี่แหละ เขาเป็นช่างทาสี ช่วงเลิกงานตอนเย็นๆ เขามักจะซื้อกับข้าวด้วยชุดที่สวมกางเกงยีน ขายาวแบบขาดๆ สภาพดูไม่ค่อยจะได้ค่ะ เปิดสีและเสื้อแขนยาวตัวเก่าๆ เขาบอกว่าชอบใส่ชุดนี้เวลาทำงาน มันดูเท่ดี แต่หนูรู้สึกว่าความเท่ที่แท้จริง มันอยู่ที่ตัวเขามากกว่า ทั้งหล่อทั้งดูดี ที่หนูต้องใจละลายเวลาเขามาซื้อของทุกทีเลยค่ะ พี่ไม้เขาเป็นคนที่นิสัยดีเรียบร้อย แถมยังหน้าตาดีมากๆ ก็อย่างที่บอกไปค่ะ เขาเป็นผู้ชายผิวคล้ำแต่คมเข้ม หน้าตาดูดี แต่คงไม่น่าเราใจขนาดนี้ รูปร่างของเขากำยำ สั้น ทำงานตลอดวัน ผิวแดดกร้าน ทำให้หนูเริ่มจะเข้าหาตัวเขา โดยการถามไถ่เวลาเขาไปซื้อของบ้าง ทุกวันตอนเย็นเขาจะมาซื้อของหนูตอนดึกๆหลังเลิกงานประมาณ6 โมง ซึ่งตอนนี้ตอนเย็นเป็นเวรหนูขายของอยู่คนเดียว เขาเดินมาซื้อเอ็มร้อยขวดหนึ่งพร้อมกับบอกว่า วันนี้ผมไม่ได้พกตังมาเลยครับ ผมขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหม หนูก็ตัดสินใจอยู่นานว่าจะให้เขาเซ็นดีไหม เนื่องจาก หนูต้องเป็นคนรับผิดชอบตรงส่วนนี้เอง เวลาใครไม่เอามาคืน หนูก็ต้องจ่ายเองให้กับพ่อแม่หนูค่ะ ด้วยความที่หนูหลงรักพี่เขา หนูเลยปล่อยให้พี่เขา เซ็นเอ็มร้อยไป1 ขวด พร้อมกับบอกว่า ถ้าพี่จะเซ็นเอ็มร้อยงั้นหนูขอเบอร์พี่ไว้เป็นประกันได้ไหม แลกไลน์ไว้ก็ได้ พี่เขาก็ตอบตกลงค่ะ ตอนนั้นจึงทำให้หนูได้ไลน์พี่เขามา พร้อมกับคุยถามไถ่ในชีวิตประจำวันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนว่าจะขาดทุนกำไร แต่กำไรที่แท้จริงของหนูก็คือได้คุยกับพี่เขานั่นแหละค่ะ แล้วก็เช่นเคย ตกดึก พี่เขาก็กลับมาซื้อของที่ร้านเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขามาด้วยอาการที่มึนเมามากแบบไม่รู้สติ เขาเดินเข้ามาเซเซพร้อมกับบอกว่า ผมเอาตังค์มาคืนนะครับ แต่ตอนนั้นหนูเห็นพี่เขาเมามาก จึงบอกว่า ไว้ค่อยคืนวันอื่นก็ได้ แต่พี่เขาพยายามเอาเงินมาคืนอย่างไม่ลังเล จนทำให้พี่เขาเดินล้มหัวฟาดพื้น หนูตกใจมากทำอะไรไม่ถูก ได้แต่งงอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นทำให้หนูใจสั่นทำอะไรไม่ถูก ได้อุ้มพี่เขาเข้ามาในร้าน พร้อมกับเอาน้ำแข็งมาประคบหัวให้อย่างช้าๆ ตอนนั้นพี่เขาไม่รู้สึกตัว ความชอบในตัวหนูก็ได้พุ่งปีดขึ้นมา ทำให้หนูคิดไปไกลอะไรบางอย่าง ขนาดเขาที่นอนอยู่บนโซฟาเล็กๆ สีแดงนั้นทำให้หนู รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้หล่อจนไม่ไหว พอเขาได้สติ เขาตื่นขึ้นมา หลังจากนั้น เขาก็ถามไถ่เหตุการณ์ หนูก็ได้บอกเขาไป ว่าเป็นอย่างไร เขาได้ขอบคุณผมมาก ที่ช่วยไว้ ตอนนั้นหนูก็เลยกะจังหวะจีบพี่เขา และตอนนั้นฝนตกลงมากระหน่ำเต็ม ทำให้พี่เขายังกลับบ้านไม่ได้ ต้องอยู่ในร้านขายของชำกับหนูสองคน เราได้เล่นเกม ด้วยกัน ทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อให้ฝนหยุด แต่ฝนก็ไม่ได้หยุดเลยทันที จึงทำให้พี่เขาต้องนอนกับหนู ในร้านขายของชำเล็กๆในคืนนั้น ระหว่างที่เรานอน พี่เขานอนบนโซฟา ส่วนหนูก็ นอนบนโซฟาอีกอันหนึ่ง แต่ว่าผ้าห่มมีผืนเดียวทำให้หนาวมากในคืนนั้น พี่เขาขอเข้ามาในผ้าห่มด้วย ตอนนั้นก็ได้นอนหลับไป แต่เหมือนว่า มือของหนูได้ไปจับโดนงูอนาคอนดาที่เขาเลี้ยงไว้อย่างดี ในตอนนั้นทำให้หนูรู้สึกว่า ค่ำคืนนี้ เราคงหลับสบายมีความสุขแน่ๆ พี่เขา เอาอนาคอนดาออกมา ให้หนูดู หนูก็จับมันเล่นอย่างไม่กลัวอะไร สุดท้ายนั้นมันก็ได้พ่นพิษเต็มใส่หน้าหนูเลย หนูอึ้งมากตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก และพี่เขาก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน เราก็ได้หันหน้าต่างคนต่างนอน หลับไปอย่างมีความสุข